ธัช-เปาวลี-ไรอัล รับคอมเมนต์ถล่มทลาย หลังมาเยือนร้องข้ามกำแพง เรียกได้ว่าเป็นเซอร์ไพรส์เต็มๆ เมื่อธัชกิติทัศน์แก้วอุทัย แชมป์รายการเพลงเอกซีซั่นแรก และเปาวลีพรพิมล ศิลปินรุ่นพี่ที่กำลังทำละครเวทีมนต์รักลูกทุ่ง มาเยือนรายการร้องข้ามกำแพง และคราวนี้ได้ถูกไลอันกาดบัณฑิตจำปาสิน แชมป์ไมค์หมดที่สองร้อยสมัย มาเซอร์ไพรส์ในรายการด้วย การมารายการครั้งนี้ ธัชและเปาวลีได้ร้องเพลงให้นานกว่าที่เคยของไผ่พงศธรและวงเคลียร์ ซึ่งเบาะแสในรายการทำให้ทั้งสองคนทายว่าแบงค์ทิติ มหาโยธารักษ์ นักแสดงชาวขอนแก่นมาเซอร์ไพรส์อีกฝั่ง ด้วยความที่เป็นศิลปินเสียงดีทั้งสามทำให้แฟนๆเข้ามาคอมเมนต์ในคลิปกันอย่างล้นหลาม และเชียร์ให้ทั้งสามได้ร่วมงานในโปรเจกต์ต่อๆไป ร้องเพลงเพราะทั้งสามคนค่ะ ชื่นชมน้องทั้งสามเท่าเทียมกันนะคะ รอชมและฟังเสียงสวรรค์ของน้องธัชทั้งในคอนเสิร์ตสุนทราภรณ์และละครเวทีปลายปีนี้ ขอให้ทั้งสามคนประสบความสำเร็จและได้รับความชื่นชมในทุกๆงานนะคะ ดีใจจังลูกชายไลอันมาร้องข้ามกำแพง ชอบมากๆรักที่สุดค่ะ ร้องเพราะทั้งสามคนเลยค่ะ ก่อนหน้านี้ตัวของไลอันได้มาเยือนรายการร้องข้ามกำแพง อยู่หน้ากำแพง ซึ่งคนที่มาเซอร์ไพรส์ตอนนั้นคือหม่ำจกมก ผู้บริหารค่ายยุ้งข้าวเรคคอร์ด ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากสนุก ดอท คอม ค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Daragossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ